สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณฟังเข้าสู่ PANTIT Academy Podcast รายการที่จะพาคุณฟังไปเรียนรู้สาระและเทคนิคล้ำหน้าของโลก เอส อี โอ และ Digital Marketing ไปติดตามฟังกันเลยครับ สนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ Digital Marketing ระดับมืออาชีพ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ PANTIT Academy Podcast นะครับกับพันทิต ศิรภพธาดา วันนี้ยังจะอยู่กับเรื่องของ เอส อี โอ นะครับ ผมจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Intent Keyword มีความสำคัญอย่างไรต่อการทำ เอส อี โอ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Keyword มีความสำคัญต่อการค้นหาข้อมูลนะฮะ ปัจจุบันพฤติกรรมของการค้นหาข้อมูลมักจะใช้คำพูดแสดงเจตจำนง ซึ่งเราอาจจะเรียกว่านี่คือ intent keyword นะครับ keyword ที่แสดงเจตจำนง เช่นอาจจะมาในรูปแบบของคำถาม มาในรูปแบบของวลีที่ยาวๆนะครับ ซึ่งจะทำให้การเข้าถึงข้อมูลนั้นมีมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันครับว่า intent keyword หรือว่า keyword ที่มีการแสดงเจตจำนงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพต่อการจัดลำดับของ เอส อี โอ ยังไงนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนในเบื้องต้นนะครับว่า intent keyword หรือว่า keyword ที่เป็นวลีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากจากจากพฤติกรรมอย่างไรนะฮะ คือปัจจุบันนี้เวลาที่เราจะ search ข้อมูล ทุกคนก็มีประสบการณ์ในการค้นหาในการใช้ keyword อยู่แล้ว แต่การใช้ keyword ในปัจจุบันเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของการใช้ keyword ที่เหมือนลักษณะการถามนะครับ ใช้ภาษาพูดนะมาเขียนลงไปเพื่อถามกับ Google เพื่อให้ได้คำตอบนะครับ จะไม่มีใครจะใช้คำ keyword สั้นๆละ ส่วนมากมามามาเป็นลักษณะของวลียาวๆนะครับ เพื่อที่อยากจะบอกความต้องการบอกจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายที่แท้จริงนะครับตรงนี้แหละที่เป็นที่มาของ intent keyword หรือว่าผมจะเรียกว่าเป็น keyword ที่เป็นวลี หรือว่าเป็นประโยคก็แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมกำลังหิวนะฮะ ผมก็จะหาร้านอาหารที่ผมต้องการ เช่น ร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ฉัน อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เป็นตัวอย่างของ intent keyword นะครับ หรือว่าผมต้องการจะ ไปเบิกเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ผมก็ ค้นหาไปใน Google Map บอกตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้ฉันอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือผมอยากจะซื้อรองเท้า Adidas นะครับ รุ่นนี้นะครับผมอาจจะบอกว่าลงแล้วรองเท้า Adidas ลดราคา นะครับหรืออาจจะบอกรุ่นไปเลยก็ได้นะฮะอย่างนี้ ก็จะทำให้เราได้คำตอบที่มีความละเอียดชัดเจนขึ้น ต้องบอกว่าการที่เราสามารถจะใช้วลี มาเป็นคีย์เวิร์ดได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า ความสามารถในการจัด Index ข้อมูลของ Google ตัวนี้เก่งขึ้น สามารถที่จะเข้าใจ บริบทขอโทษนะเข้าใจบริบทของคีย์เวิร์ด ได้ ได้ได้มากขึ้นนะครับ ประโยคยาวๆตีความได้เนื่องจากว่าอาจจะเบื้องหลังมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการ <coughs> จัด Index ของ Google นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ประเภทของคีย์เวิร์ดแบบวลีเนี่ยหรือ Intent Keywords เนี่ยมีกี่แบบ ผมแยกมาให้นะครับ อาจารย์แยกมาให้ว่ามีอยู่สี่แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือเป็น info uh informational key intents ก็คือ เป็น อยากได้ข้อมูลอยากรู้นะครับเจตนาก็คือคนที่ค้นหาเนี่ยอยากได้ข้อมูลทั่วไปหรือเป็นความรู้อะไรก็ตามยกตัวอย่างเช่น วิธีทำไข่เจียวฟู นะประโยชน์ของกาแฟ หรืออประวัติวันลอยกระทง หรือ อาการแพ้อากาศอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็คืออยากจะได้ข้อมูลความรู้ นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำคอนเทนต์ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็คือเราต้องสร้างเนื้อหาที่มันมีประโยชน์นะครับ เป็นลักษณะของขั้นตอนการ ทำไข่เจียวนะฮะหรือว่า มีข้อมูลทางการแพทย์ บอกถึงอาการแพ้อากาศหรือว่าเป็นข้อมูลประวัติของวันลอยกระทงอะไรประมาณนี้เป็นลักษณะของ informational การให้ข้อมูลนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะ อาจจะใช้ ChatGPT ใช้ Google Gemini ในการสร้างคอนเทนต์นะครับที่จะทำให้บทความของเราเนี่ยมันมีลักษณะที่ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากขึ้น อย่างที่อาจารย์เคยกล่าวไปใน อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้การทำ คอนเทนต์ในเว็บไซต์ จะต้อง มีความยาวนะครับทำคอนเทนต์สั้นๆเอาแค่คีย์เวิร์ดไปใส่นี่ไม่ได้แล้วนะครับ จะต้องเป็นคอนเทนต์ที่มี ที่มีความยาวนะฮะเช่นอาจจะมีความยาวสักห้าร้อยคำ ถึง แปดร้อยคำนะครับหรือว่าจะต้องมีการเขียนที่พิถีพิถันนะครับมีลักษณะของการให้ข้อมูลข่าวสาร ที่ถูกต้องตามหลักการของการเป็นบทความ นะครับซึ่งซึ่งวิธีการเขียนเนี่ย คนที่ <coughs> ขอโทษนะไม่มี ทักษะในเรื่องการเขียนที่เก่งเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนี้เราสามารถจะใช้ Google Gemini ใช้ ChatGPT ในการช่วยเขียนบทความเหล่านี้ได้นะครับเราอาจจะมีการหาคีย์เวิร์ด โดยการใช้ เอ ไอ อย่างเช่น Google Gemini มาหาคีย์เวิร์ดหลักหาคีย์เวิร์ด long tail หาคีย์เวิร์ด intent นะครับเสร็จแล้วเอาคีย์เวิร์ดนั้นไปย้อนกลับ <coughs> เข้าไปใน เอ ไอ เพื่อที่จะทำ บทความอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเอามาดู ต่อไปก็เป็น intent keyword แบบที่สอง ก็คือเป็น navigational intent นะครับก็คือการที่จะ ถามหาสถานที่ นะครับยกตัวอย่างเช่น วิธีการเดินทางไป พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะอย่างนี้ หรือ อ วิธีการเดินทางรถไฟฟ้าไป แจ้งวัฒนะ วิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปเมืองทองธานี นะครับ หรือเป็นลักษณะของการที่ อยากจะได้การนำทางเพื่อไปเจอบางสิ่งบางอย่างถูกอย่างยกตัวอย่างเช่น การเข้าสู่ระบบ Facebook นะครับ YouTube ช่อง PANTIT Academy หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของ ธนาคารกสิกรไทย อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือ มี เป้าหมายทิศทางนะฮะ ไม่ได้ต้องการที่อยากจะหาข้อมูล อะไรที่เป็นทั้งบทความบางทีเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เบอร์โทรศัพท์ของธนาคารกสิกรไทยเนี่ย อาจจะไปเป็นส่วนหนึ่งย่อหน้าหนึ่งอยู่ใน เพจเพจหนึ่งของเว็บไซต์ของกสิกรไทย นะครับ การค้นหาก็จะหยิบเอาเฉพาะส่วนนั้นน่ะมาแสดง นะฮะตัวนี้เวลาเราเสิร์ชเข้าไปใน Google เนี่ยเราจะพบว่า มันจะมี ข้อมูลบางอย่าง ที่เป็นคำตอบเนี่ยขึ้นมาปรากฏ อยู่ที่หน้าผลการค้นหาเลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปในเว็บไซต์นั้นเลยนะ นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งใน การแสดงผลการค้นหาที่เราอาจจะเห็นในปัจจุบันนะครับฉะนั้นถ้าผมถามว่า เบอร์โทรธนาคารกสิกรไทยเนี่ย ก็อาจจะขึ้นมาให้เห็นเลยโดยที่ผมไม่ต้องไปเข้าเว็บธนาคารธนาคารกสิกรไทย นะฮะแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในการแสดง ผลลัพธ์จากคีย์เวิร์ด นะครับ แบบที่สามนะฮะประเภทที่สามก็คือเป็น commercial investigation intent นะครับ นะฮะเป็นลักษณะของ เอ่อ การตรวจสอบข้อมูลเชิงพาณิชย์นะ เช่นบางทีเจตนาของเราเนี่ยอยู่ในช่วงกำลังค้นหาข้อมูลเพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือ นะครับการเปรียบเทียบสินค้าต่างๆก่อนตัดสินใจซื้อ ยกตัวอย่างเช่น search คำว่ารีวิว iPhone สิบห้า ดีหรือไม่ หรือเปรียบเทียบ Samsung Galaxy รุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับ หรือ เปรียบเทียบราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านนะ หรือ กล้องวงจรปิดยี่ห้อไหนดีอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็เป็นในเชิงในเชิง พาณิชย์ละก็คือต้องการที่จะหาข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบเพื่อจะนำไปสู่การซื้อ นะครับ แต่ว่าเป็นแค่การเปรียบเทียบนะกำลังดูดูข้อมูลอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ แบบที่สี่นะครับ ก็ เป็นลักษณะของ trans เป็น transactional intent พร้อมซื้อแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น ซื้อเสื้อยืด Nike ราคาถูก นะสมัคร Netflix รายเดือน จองตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่ นะครับจองตั๋วรถไฟตู้นอนไป หาดใหญ่ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแต่งรูปฟรี นะครับคือมีความพร้อม ที่จะดาวน์โหลดพร้อมที่จะซื้อนะฮะ ฉะนั้นเจตนาของ transactional intent ก็คือการค้นหาข้อมูลพร้อมจะลงมือที่จะซื้อทำบางอย่าง ฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะมีคือว่าเราต้องสร้างหน้า sales page ของสินค้า หรือจะเป็นหน้าแคตตาล็อกของสินค้า นะครับ มีปุ่ม สั่งซื้อเลยมี call to action ปุ่มที่จะ บอกให้สมัครนะให้สั่งซื้อหรือมีขั้นตอนต่างๆ ชี้แจงไว้ในหน้านั้นเลยนะครับ อย่างเราทำ เอส อี โอ เนี่ยเราก็อาจจะมีการพูดถึงการทำ sales page นะฮะ รวมข้อรวมทุกสิ่งทุกอย่าง information ของสินค้านั้นๆ พร้อม ตบท้ายด้วย การสั่งซื้อได้เลย นะครับ ไม่ต้องเข้าหลายหน้าเข้ามาที่ sales page หน้านี้หน้าเดียว มีรายละเอียดสินค้ามีโปรโมชั่น มีประโยชน์ของสินค้ามีวิธีการใช้ ไปสุดท้ายก็คือประสบการณ์จากที่ผู้ใช้ไปแล้วซื้อไปแล้ว แล้วก็มาตบท้ายด้วย การสั่งซื้อหรือว่ามีโปรโมชั่นเพื่อจะจูงใจให้ซื้อ นะครับดังนั้น คีย์เวิร์ดประเภทที่เป็น transaction เนี่ยมันก็จะต้องนำมาสู่ sale page นะครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่เราใช้คีย์เวิร์ด แบบวลีหรือแบบที่เป็น intent หรือว่าส่อเจตนาในการที่จะนำไปสู่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราจะต้องเตรียมหน้าของเว็บไซต์เตรียมคอนเทนต์ของเว็บไซต์รองรับเอาไว้ นะฮะที่ที่ผมได้เล่ามาทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาสี่แบบสี่ประเภทเนี่ยผมจะทวนให้อีกทีหนึ่ง นะฮะ ถ้าเป็น แบบแรก ก็คือเป็น informational intent อยากรู้อยากได้ข้อมูลอย่างนี้นะฮะเราก็จะต้องเตรียมเนื้อหาที่ให้ข้อมูลครบถ้วนเข้าใจง่าย น่าเชื่อถือ มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ปัจจุบัน แนวหลักการของ Google เขาจะให้คะแนนกับ คอนเทนต์ที่มาจากคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริงๆยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคุณหมอท่านหนึ่ง มาทำเว็บไซต์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์นะครับ แล้วมีข้อมูลยืนยันว่านี่คือเว็บไซต์ของคนที่เป็นหมอจริง หรือเป็นโรงพยาบาล ทำบทความใส่ในเว็บไซต์เกี่ยวเรื่องการแพทย์ บทความนั้น นะครับหน้าเพจนั้นจะได้คะแนนสูง เพราะว่าเป็นข้อมูลที่มาจากเจ้าของเว็บที่ เกี่ยวข้องโดยตรงกับเนื้อหาในบทความ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแพทย์ แต่ไปเอาข้อมูลการแพทย์มาลง ข้อมูลในหน้าเพจนั้นในบทความนั้นก็จะได้คะแนนน้อยกว่า นะครับดังนั้นจุดเชื่อมโยง ของการทำคอนเทนต์เนี่ย นอกจากคีย์เวิร์ดแล้วเนี่ย รูปแบบหรือว่าจุดประสงค์ของเว็บไซต์ที่ชัดเจนเนี่ยจะต้องเกี่ยวพันกับ ตัวบทความหรือคอนเทนต์ที่เราใส่ไปในเว็บด้วยนะครับ ดังนั้นการทำเว็บไซต์ในในในยุคนี้เนี่ยต้องทำแบบเฉพาะเจาะจงอย่าไปทำแบบ เขาเรียกว่า เอ่อเป็นแบบ general มีทุกเรื่องนะครับ มันหมดยุคไปแล้ว ปัจจุบันก็คือเราจะมีเว็บไซต์ได้ไม่ยากฉะนั้นการทำเว็บไซต์ที่มันมีเนื้อหาเฉพาะเรื่องเฉพาะทางเนี่ย มันจะเป็นเว็บไซต์ที่ Google จะให้อันดับดีกว่านะครับ อย่างที่สองประเภทที่สองเนี่ยที่เป็น navigational intent ก็คือ เอ่อเป็นคอนเทนต์ที่จะนำไปสู่คำตอบบางอย่างนะฮะเช่นการหาเบอร์โทรศัพท์นะการ ที่จะเข้าสู่ระบบ ล็อกอินของ Facebook หรือครับหรือการแก้ปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย อันนี้ก็เป็นการค้นหาจากเจตนาที่ต้องการที่จะ เข้าถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะนั้นเราต้องทำอะไรฮะ เราก็ต้องทำ ออกแบบคอนเทนต์ในเว็บเนี่ยให้มันหาเจอง่ายนะครับแล้วก็เป็นลักษณะการให้ความรู้ ในเชิงที่ ใช้งานได้นะอย่างเช่น การ สมัครเรียน e-learning ถ้าสมมติถ้าเว็บไซต์เรามี เรามี e-learning นะครับมีบทเรียนออนไลน์ให้เรียนเราควรจะมีหนึ่งหน้าที่เขียนว่าการเข้าสู่ระบบ e-learning นะก็บอกขั้นตอนต่างๆไปหรือถ้าเว็บของเราเป็นเว็บที่ให้ความรู้ในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้อง มี หน้าของคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ เพื่อเข้าถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับ ต่อมาก็จะเป็น commercial investigation content ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่สนับสนุน ให้เกิด ให้เกิดการตัดสินใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรีวิวเรื่องของเปรียบเทียบนะเรื่องของการให้ ประสบการณ์ ในการตัดสินใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ในเว็บไซต์ เราก็ต้องมีข้อมูลแบบนี้เหมือนกันถ้ามันจะเกี่ยวข้องเช่นสมมติว่าเราทำเว็บไซต์ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ เราก็ อาจจะต้อง มีบทความรีวิวสินค้านะครับเปรียบเทียบรุ่นนั้นรุ่นนี้นะฮะ ก็ ก็เป็นแบบที่สามแบบที่สี่ก็เป็นเรื่องของการพร้อมทำธุรกรรมเช่น ต้องการร้านต้องการ เส้นทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อใกล้ฉัน หรือ ต้องการจองตั๋วเครื่องบินไปหาดใหญ่ หรือสมัคร Netflix รายเดือนเนี่ยนั่นสิ่งที่ต้องทำก็คือว่า จะต้องเป็น sales page ครับเป็นหน้าที่มี information มีข้อมูลตัดสินใจ และสุดท้ายก็ไปจบลงตรงที่มี มีปุ่มในการซื้อสินค้าเช่นมีปุ่มกดปุ๊บก็สั่งซื้อสินค้าเลยหรือว่าสมัครสมาชิกอะไรก็แล้วแต่ที่นำไปสู่ การ conversion สุดท้ายก็คือการซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ ฉะนั้น keyword ต่างๆมันจะต้อง search ปุ๊บ แล้วเจอผลลัพธ์แล้วผลลัพธ์นั้นนำไปสู่หน้าเพจที่ ที่มัน action กับ keyword นั้นจริงๆนะครับที่ match กัน นะฉะนั้นสรุปว่า keyword ที่เป็นวลี keyword ที่แสดงเจตจำนงเนี่ย มันมีความสำคัญต่อคนที่ทำเว็บไซต์แล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์เพราะว่าการที่เราเข้าใจเจตจำนง มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องการทำ เอส อี โอ แล้ว นะครับแต่มันเป็นเรื่องของการเข้าใจความรู้สึกของ ของผู้ใช้หรือว่าของผู้ซื้อ การที่เราเข้าใจแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่สอดรับกันเนี่ย มันจะทำให้ อัตราการซื้อเนี่ยมันมีสูงขึ้นจริงๆนะครับ นะถ้าเราทำเว็บที่สามารถจะสื่อสารกับกับผู้เข้าชมได้เหมือนเหมือนกับว่ารู้ใจเขาว่าเขาอยากจะรู้อะไรแล้ว อะไรคือการตัดสินใจฉะนั้นการที่เราจะทำคอนเทนต์ ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะต้องนึกถึง การทำคอนเทนต์ที่เข้าใจเจตนา เข้าใจถึง ความคิดของ ผู้ซื้อ เช่นว่าถ้าเกิดคุณขายโทรศัพท์มือถือเนี่ย คุณต้องเข้าใจเลยว่าคนจะซื้อโทรศัพท์มือถือเขาต้องเปรียบเทียบอยู่แล้ว งั้นเป็นมันมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเลยนะในเว็บไซต์ของคุณที่ขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะต้อง มีบทความรีวิวเปรียบเทียบ โทรศัพท์มือถือ หรือถ้าเกิดคุณขายกาแฟคุณมีกาแฟสุขภาพนะกาแฟเพื่อสุขภาพมาขายเนี่ย คุณก็ต้องมีบทความที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ของกาแฟเพื่อสุขภาพ นะเพราะว่าคนเขาจะจะต้องสนใจว่ากาแฟเพื่อสุขภาพมีประโยชน์จริงๆหรือไม่หรือเป็นแค่กิมมิคในการในการเอ่อ ในการขายประโยชน์อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นแค่กิมมิคเช่น <coughs> กินกาแฟแล้วจะ กาแฟสุขภาพนี้กินแล้วจะ มีความกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยสำหรับผู้ชายอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะจริงหรือเปล่า นะครับก็ต้องให้ information ไว้นะ การที่เราเดา เดาความรู้สึก นะครับของ ผู้ซื้อได้เนี่ย อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการทำ เอส อี โอ ที่มีประสิทธิภาพในปัจจุบัน นะครับการที่เราเตรียม keyword ที่มันตรงกับคำถาม ของ ลูกค้าเราในอนาคตเนี่ย มันจะช่วยทำให้ keyword นั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ keyword ที่แบบว่าโหมีความ นิยมแล้วก็เราต้องแข่งขันในการในการประมูล keyword ด้วยราคาที่แพงเนี่ย keyword ที่มันเป็น intent keyword เนี่ยมันมันจัดอยู่ในกลุ่มของ long tail keyword นะครับเป็นวลีแล้ว long tail keyword ประเภทนี้เนี่ยมันเป็น keyword ที่มีการแข่งขันไม่สูงมาก นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ ติดอันดับง่ายด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่า intent keyword เนี่ย ถ้าสรุปเนี่ย ก็คือมันจะช่วยทำให้เว็บไซต์ติดอันดับดีขึ้น ข้อสองก็คือมันทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้น ข้อสามก็คือคนเข้าเว็บไม่เด้งออกเร็วคือไม่มีการ bounce อัตรา bounce rate เนี่ยมันจะ น้อยลง นะครับ คือเข้ามาแล้วมันใช่เลยนะฮะ ลูกค้าประทับใจครับ เพราะว่า เรานำเสนอสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะฮะ มันก็เลยทำให้เราวางแผนการตลาดได้ถูกจุดนะครับ เราจะรู้ว่าเมื่อลูกค้ามีเจตนาแบบไหน เราก็สามารถวางวางแผนเรื่อง sales page ได้ วางแผนเรื่อง เว็บไซต์ของเราได้ว่าจะมีคอนเทนต์อย่างไร เพื่อเป็นการที่จะค่อยๆกระตุ้นลูกค้า เห็นอ่านคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ สุดท้ายลูกค้าตัดสินใจซื้อจากคอนเทนต์ของเรา นะครับนะ แล้วคำถามก็มีว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า คีย์เวิร์ดแบบไหน ถึงจะมี intent แบบไหนนะครับ คือ สำหรับผมเนี่ยอาจารย์พันทิตก็มักจะใช้ ประสบการณ์จากการที่เราเข้าไป search หา จาก Google นี่แหละนะครับ ทดลองสมมุติตัวเองว่าเราเป็นลูกค้าเราอยากรู้อะไร อย่าลืมนะครับว่าเวลาคุณทำธุรกิจ นะครับ คุณต้องสมมุติตัวเองเป็นลูกค้า แล้วลองคิดว่าถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณจะถามอะไรใน Google แล้วคุณคาดหวังอะไรกับคำตอบ นะฉะนั้น long tail keyword เนี่ยมันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะ คิดขึ้นเอง จากการสมมุติตัวเองเป็นลูกค้า แต่มีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับ นะก็คือการถาม เอ ไอ ให้ เอ ไอ Gemini อันนี้เป็นเป็นเป็นเครื่องมือประจำของอาจารย์พันทิตนะครับ ให้ เอ ไอ Gemini เนี่ยถามไปเลยว่า ธุรกิจของฉันคือธุรกิจ ร้านอาหารมังสวิรัติ นะครับ ช่วยหา intent keyword ให้ ห้า keyword แบบนี้ก็ได้นะครับ เอ ไอ จะช่วยหาให้ นะแล้วเราก็เอา keyword เหล่านั้นไปสร้างคอนเทนต์นะครับ ฉะนั้น นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่บางคนบอกว่าอาจารย์ครับเราจะใช้ Google Keyword Planner ได้ไหมได้นะฮะ เราใส่ keyword หลักเข้าไปครับ เดี๋ยว Google Keyword Planner ซึ่งเป็นเครื่องมือฟรี ตอนนี้มันมันเป็น tool ที่อยู่ใน Google Ads นะฮะ ก็จะหา keyword ใกล้เคียงมาให้เรา มี Key Long Tail Keyword ให้เราด้วยนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นสมาชิกของพวก เอส อี โอ tool ทั้งหลายอยู่แล้วนะฮะ เช่น ไม่ว่าจะเป็น SEMrush Uber Suggest ก็โอเคมีเครื่องมือในการค้นหา keyword อยู่ นะครับ แล้วก็ วิธีสุดท้ายเลยก็คือ ไปดูคู่แข่งฮะ คู่แข่งของคุณเนี่ย เว็บไซต์ของเขา จะต้องทำ เอส อี โอ อยู่แล้ว นั้นไปดูครับว่าเขาใช้ keyword อะไร แล้วเราก็อาจจะลองใช้ keyword เหมือนเขาก็ได้ นะอันนี้ก็เป็น trick อันหนึ่งนะครับ การทำ เอส อี โอ เนี่ยจริงๆแล้วในโลกของการทำ เอส อี โอ มันมันก็จะเลียนแบบกันไปมาอย่างนี้แหละครับ มันไม่มีใครที่ จะกระโดดออกไปจากคีย์เวิร์ดที่แตกต่างกันมากนักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ หรือว่ามีบริการที่มันมีความแตกต่างมันมีจุดเด่นอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วจุดเด่นนั้นเนี่ยเป็นจุดเด่นที่มันไปแก้ pain point ของลูกค้าแน่นอนจุดเด่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นที่ลูกค้าต้องการหาอยู่แล้ว นะครับ คือบางทีเนี่ย หลายคนพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาพัฒนาบริการขึ้นมาแต่จุดเด่นของบริการนั้นเนี่ย สังคมไม่ได้ต้องการมันไม่ใช่เป็น pain point แต่ว่าเป็นความชอบของคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์นั่นเอง อันนี้มันก็จะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์มันเป็น pain point ของคนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผม ต้องการซื้อเสื้อกีฬาที่ไม่มีกลิ่นตัวหรือว่าหรือว่าไม่มีกลิ่นอับ มันก็จะเป็นแบบพิเศษซึ่งจะมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะที่จะมี การขายเสื้อยืดที่ไม่มีกลิ่น นะครับก็มันเป็น pain point ของของคนบางกลุ่มนะฮะที่มีกลิ่นตัวมากหรือว่ามีเหงื่อมากอย่างนี้เป็นต้น นะครับฉะนั้น จากที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ย เรา เราพอสรุปได้นะครับว่าการทำความเข้าใจ keyword เจตนาหรือว่า intent keyword มันเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ในปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันช่วยให้เรา ไม่ได้เพียงแค่เข้าถึงลูกค้าได้แต่มันทำให้เราเข้าใจลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างแท้จริงนะฮะการเขียนคอนเทนต์ในเว็บไซต์เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เขียนคิดเองเขียนเองแล้วนะครับมันเป็นมันเป็นการเขียนแบบเข้าใจความต้องการของลูกค้า เข้าใจคำถาม เข้าใจสิ่งที่ลูกค้าต้องการแล้วเราก็ทำคอนเทนต์มารองรับ นะฮะแล้วเราก็หา keyword มา match กับคอนเทนต์เรา นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องที่ ถือว่า เป็นเทรนด์ keyword ในยุคนี้นะครับใครไม่ทำ keyword ที่เป็นวลีเป็น long tail keyword แล้วก็เน้นไปที่เจตนาของ ผู้ที่ต้องการค้นหาเนี่ยผมว่าตกเทรนด์นะครับ วันนี้เราก็เลยมาสรุปกันนะฮะว่าสี่ประเภทของ long tail keyword ที่เขาเรียกว่าเป็น intent keyword หรือว่า keyword ที่แสดงเจตนาของการค้นหานะครับก็คิดว่าคงพอจะทำให้ทุกท่านได้มีความเข้าใจนะในการที่จะใช้ long tail keyword ในแบบ intent keyword แล้วนะครับเอาละฮะวันนี้ก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับ เอส อี โอ นะครับใน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็มาติดตามฟังแล้วสุดท้ายนี้ ก็ฝาก นะฮะลูกศิษย์แล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ PANTIT Academy นะครับ ในเว็บไซต์มีบทความดีๆเยอะนะฮะ ที่ไปอ่านกันมีบทเรียน e-learning ด้วยนะครับและมีพอดแคสต์นะฮะใน ให้ความรู้อย่างเช่น PANTIT Academy Podcast ก็เป็นหนึ่งในช่อง Podcast ของเรานะครับ แล้วก็ยังมี ช่อง Podcast คนมีแผนนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดร่วมกับดร.อรรถสิทธิ์อัศถีธรรม ดร.หนุ่ยนะที่เป็นกูรูด้านแผนธุรกิจ แล้วก็ยังมีความรู้ต่างๆอีกมากมายนะฮะ แล้วก็ฝากไว้ เรื่องของคอร์สเรียน Digital Marketing Masterclass เอส อี ไว้ เอส อี โอ and เอ ไอ Tools Masterclass แล้วก็จะมี Content Marketing Mastery Masterclass อีกนะฮะ อันนี้เป็นสาม Masterclass ที่จะ train ให้เราเป็นมืออาชีพได้นะครับ ใครสนใจหลักสูตรอบรมก็ไปสมัครได้ในเว็บไซต์ของ PANTIT Academy นะครับ เอาละสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ PANTIT Academy นะครับ ในสัปดาห์ขอโทษนะ ใน อี พี ต่อไปเราจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันติดตามฟังกันนะครับ วันนี้อาจารย์พันทิตลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟัง สวัสดีครับ สนับสนุนโดย PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ Digital Marketing ระดับมืออาชีพ